อลังการมากพี่น้อง อลังการมากนะครับ โต๊ะจีน เท่าที่ดูประมาณ น่าจะประมาณ 300 กว่าโต๊ะนะครับ เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับ 300 ถึง 500 โต๊ะนะครับ โต๊ะจีน จ้างโต๊ะจีนใส่หมอลำ จ้างหมอลำมาใส่โต๊ะจีนพี่น้องนะครับ กับหมอลำเพชรลำเพลินครับ จวด สวัสดีหลังเวทีครับพี่น้องครับ สวัสดีหลังเวทีครับ มื้อนี้อยู่จังหวัด
เช็ค ทดสอบ เช็ค
อยู่จังหวัดสระแก้วคือเก่าครับ อำเภออรัญประเทศนะครับ ตอนนี้หลังเวทีเรามีอะไรบ้างนะครับ ทั้งนี้สิเป็นกิจกรรมจับของขวัญปีใหม่ครับของทีมงานครับ อันนี้ก็สิเป็นหลังเวทีนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหน้าพี่น้อง อลังการแฮงมื้อนี้นะครับ ทีมงานเฮาก็อยู่พักอยู่เซากันแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะครับ มื้อนี้ก็เลยเข้ามาหลังเวทีครับพี่น้อง เอา โฆษกอุเทน โฆษกหมิงสอนชัย โอ้ สองโฆษกนั่งใกล้กัน โอเค เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางหน้าก่อนนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับพี่น้องนะครับ เอาทักทายสบายดียามมื้อแลงพี่น้องเอ๋ยนะครับ มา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  ทางนี้ก็จะเป็นทีมงานลงทะเบียนจับของรางวัลมื้อแลงนะครับ จะมีของรางวัลอะไรมาจับกันนะครับ เป็นจับของขวัญของรางวัลประจำปีนะครับ <coughs> เอาเดี๋ยว
ไม่มีโทรโข่งเลยอ่ะ
โทรโข่งอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปดูบนเวทีหน้าเวทีก่อนนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยวันนี้นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เวทีเราเสร็จแล้วนะครับผมพี่น้องเนาะ นี่นะครับ มาขึ้นมาเบิ่งเทิงฮ้าน ตามจารย์หลอยมาเลยนะครับ เบิ่งงานใหญ่บ่ใหญ่พี่น้อง มื้อนี้เบิ่งเอาโลด จ้างหมอลำมาใส่โต๊ะจีนครับพี่น้อง จ้างหมอลำมาใส่โต๊ะจีนครับ
มานะครับ
นี่ครับ เวทีเราเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ร่วมในงานในค่ำคืนนี้ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำก็ประชาสัมพันธ์
โอ้ หน้างานพี่น้อง
ทิศตะวันตก
ป๊าดโธ่
สวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับ
จ้างหมอลำมาใส่โต๊ะจีนพี่น้อง นี่ละครั้งแรก เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกนะครับ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก จ้างหมอลำมาใส่โต๊ะจีน
ด้วยความยินดียิ่ง
คักหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
วันนี้บรรยากาศ
ป๊าดโธ่ ก็ พูดล่ะ
อบอุ่นนะครับ
ป๊าดโธ่ อยู่หน้า อยู่ทางหน้านี่จ่งไว้ให้คนมาฟ้อน
งานใช่งาน
จ่งไว้ให้คนนั้นมาเที่ยวงาน
หรือว่างานฝังลูกนิมิต
แต่ว่าตัว
งานทำบุญฉลองอัฐิ
แต่ว่าตัวนั้นสิเป็น
เสมาเพชร
แขกคนมานั่งนะครับพี่น้อง เป็นโต๊ะจีนนะครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังมานั่งนะครับ ป๊าดโธ่ ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก
นะครับ
จ้างหมอลำใหญ่มาใส่กับโต๊ะจีนนะครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ คักหลาย คักหลายพี่น้อง คักหลาย เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะ นะครับ ข้างๆมีจอ LED ด้วยนะครับ ข้างๆมีจอ LED ด้วย สายจอ LED พร้อมนะครับ
ตรงเต็นท์สี
เพชรลำเพลิน วันนี้เป็นเกียรติมากนะครับ
นะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ
จังหวัดสระแก้วครับ อำเภออรัญครับพี่น้อง
ใช้ได้
นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างก่อนนะครับ
นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆ ด้านหลังเวทีก็มี
กระโดดลงมาเร็ว
น้ำพุนะฮะใครจะเข้าห้องน้ำตรงนั้นก็เรียนเชิญได้แล้วก็ของบ้านเจ้าภาพ
นะครับ นี่นะครับ เวทีเครื่องเสียงเฮาเรียบร้อยหมดแล้วครับพี่น้อง
นะครับ ตรง
รอทำการแสดง รอทางด้านเจ้าภาพนะครับ จัดให้นะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีเดินไว้ให้เต้นหน้าฮ้านด้วยนะครับ มีเดินไว้เต้นหน้าฮ้าน ป๊าด สวรรค์เขาเจ้าจัดงานใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สวรรค์แฮง สวรรค์แฮง งานบักใหญ่เลยพี่น้อง ไฟประดับบักหลายเลยครับ ไปดูโต๊ะจีนครับ ไม่ต่ำกว่า 300 เอา ตีไปบ่ต่ำกว่า 300 ครับ
วันนี้ได้นำรถห้องน้ำหรือว่ารถสุขา
โต๊ะจีนวันนี้ไม่ต่ำกว่า 300 โต๊ะครับ
ในค่ำคืนนี้
ดงโต๊ะจีน โอ้ล่ะพี่น้องเอ้ย
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ
โต๊ะจีนยาวสุดหูสุดตาเลยพี่น้องพุ้นน่ะ
โต๊ะจีนอร่อยๆ
นี่นะครับ
จากแม่นางโต๊ะจีนนะฮะ
โอ้นะ
โซนนี้เลยนะครับ
ตอนนี้แขกผู้มีเกียรติก็กำลังเข้ามานะครับ ทีมงานหมอลำเราก็ตั้งเวทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ขอต้อนรับนะครับพี่เอเชิญยิ้มนะครับ ผู้กองสมาร์ทนะครับ ดารานักแสดงนะครับ วันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรตินะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาร่วมงานบุญใหญ่นะครับ ของน้องชายในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เอเชิญยิ้ม พี่ชายที่รักของผม
ปื๊ด พุ้นครับ อยู่ทางหน้าเวทีบัดนี้พี่น้องครับ
ก็ท่านก็ได้มาเป็นเจ้าภาพนะครับ กฐินสามัคคี
นะครับ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว ตอนนี้กำลังจวดจาดนะครับ ทีมงานเฮากะรอเช็คซาวด์นะครับ ตอนนี้ พี่น้องเพิ่นก็มาแล้วนะครับ
คุณพ่อท่านก็ได้มาร่วมทอดผ้า
พี่น้องเพิ่นก็มาหลายแล้วนะครับ สำหรับแขกไปไทยมาเนาะครับเนาะ นะครับ
รู้จักกันนะครับ พี่เอเชิญยิ้มนะฮะ เมื่อ 16 พฤศจิกายนนะครับ ท่านก็ได้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ได้ไป 6 ล้านนะครับ ด้วย
อันนี้หน้างานนะครับ
ทำบุญกุศลจิตที่ยิ่งใหญ่ ทำกับ
สวรรค์โต๊ะจีนเพิ่นพี่น้อง สวรรค์ สวรรค์ สวรรค์
กุศลยิ่งใหญ่นะครับ ท่านก็ได้ทำเพจนะครับ สัปเหร่อเจอผี แล้วก็อีกหลายๆ เพจด้วยกัน
นะครับ
นะครับ วันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมนะครับ กับคณะ วันนี้ก็จะได้ชมทั้งการแสดงจากพี่เอเชิญยิ้มนะครับ แล้วก็ท่านก็จะมาเป็นพิธีกรให้กับงานในวันนี้ด้วย ก็ต้องขอ
ยิ่งใหญ่จริงๆ นะครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่แฮงนะครับ
และวันนี้นะครับ ในช่วงหัวค่ำท่าน
บ่สวรรค์ยังสวรรค์โต๊ะจีนเพิ่นพี่น้อง
ทองคำ ไม่ว่าจะเป็นกบสุพจน์ แชมป์ไมค์ทองคำ 3 นะครับ ตู่หรูชัชลิน
สวรรค์โต๊ะจีนเพิ่นนะพี่น้อง อ๋อ เพิ่นจัดให้คนมา
รองแชมป์ไมค์
จัดให้คนมากินโต๊ะจีนเบิ่งหมอลำคักๆ ตัวนี้พี่น้อง บุญใหญ่คักนะครับ
ค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ
บุญใหญ่ บุญใหญ่
เป็นระดับนะครับ แชมป์ไมค์ทองคำ จะมาทำการแสดงให้กับพี่น้องได้รับชมในช่วงหัวค่ำเสียก่อนนะครับ ในวันนี้นะครับ ทาง
จวดจัด จวดจัด
คณะเจ้าภาพก็ได้นำหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะเพชรลำเพลิน หรือว่าพรอภิรดีนะครับ คุณแม่พรอภิรดี เต็มวงใหญ่ วันนี้ทำการแสดง
ทำนองขอนแก่นมาทำนองลำเพลินพ่อเอ้ย
3 ทุ่ม
หมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองลำเพลินครับพ่อ
ที่ได้มีการเรียนเชิญนะครับมาร่วมนะครับ
สุดยอด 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 สุดยอดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ข้างๆ มีจอ LED ใหญ่บ่พี่น้อง หมดทั้งหมดนะครับ ทั้งปีก็มีนะครับ จอ LED สองข้างเลยนะครับ ตอนนี้เสียงเบสกำลังปล่อยออกมานะครับ กำลังเช็คเครื่องเสียงอยู่นะครับ เบิ่ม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 ครับ เบสกำลังปล่อยออกมา เอาจอทางนี้ เอาติดแล้ว ป๊าด งานใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ โต๊ะจีนนะครับ จ้างหมอลำมาใส่โต๊ะจีน สุดยอดแฮงพี่น้องเอ้ย ป๊าด สุดยอด สุดยอดนะครับ ป๊าดโธ่ คนมาหลายแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้แขกผู้มีเกียรติก็ยังทยอยเข้ามานะครับ ไป เดี๋ยวเข้าหลังเวทีก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งร้านนั้น กาแฟร้านอันนี้ข่อยก่อน บาดนี้เข้าหลังเวทีก่อนครับ อุ้ย มาหลังเวทีกำลังจับสลากอยู่ครับพี่น้อง
เพลินครับ
กำลังจับ
เรื่องต่อกลอน
สลากกันอยู่นะครับพี่น้อง จับสลากจับรางวัลแล้วทั้งหลังนะครับ
แก้วหน้าม้าครับ จะเป็นแบบไหน ให้พี่น้อง
จับของรางวัลประจำปีนะครับ จับปีใหม่นี่ล่ะพี่น้องนะครับเนาะ เอา ผู้ใดสิหมานเบิ่งกันครับพี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็น
จวด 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 มันหมาน มันหมาน โอ้ ได้ไปแล้ว
หรือว่าจะเป็น ฝากผลงานการแสดงที่
ผู้ใดหมาน ผู้ใดหมาน ผู้ใดได้รางวัลใหญ่ ผู้ใดรางวัลใหญ่ ผู้ใดได้รางวัลใหญ่เนี่ย
ใครจะได้เลข 16 ได้รางวัลพิเศษจากพ่อ
โอ้
เอาหนูจะได้เลข 16 เหรอ
ใช่แล้ว
อ่ะ หนูก็เอากับพ่อสิ 500 คะแนน โอนบัญชีรถเมล์เลยค่ะ
เนี่ย
สลากล็อกก็จ้า
จับหรือยัง จับหรือยัง ยังเหรอ ลูกสาวข่อยถ่ายจับรางวัลพี่น้อง เอามันหมานรางวัลที่หนึ่ง
สนใจกับทีมงานหมอลำยอดเอกเพชรลำเพลินนะครับ ติดต่อว่าจ้างได้กับทีมผู้บริหาร
จับรางวัลจ้า จับรางวัล
เข้ามาพูดคุยถึงรายละเอียดด้วยพี่น้องเด้อ ว่าราคาเท่าใด รับงานตามระยะทาง
จับแล้วบ่เนี่ย
ระยะทาง
โอ้ ยังอยู่ จับหรือยัง ยังเหรอ โอ้ย ลูกสาวข่อยกะทะ ไม่ยังนี่
ปักตัวจับแบบข่อยไหม
เป็นจังได
ได้เงินคือเก่า
บ่
เออ ข่อยอยากได้เงินแหม
เอาคือดีแท้
ข่อยบ่อยากได้เงิน ข่อยอยากได้ที่นอนฟูก
โอ้ย จับไป จับไป ยังเลยจับ ท่า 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 จับไป ไปเอกเล็ก จับไป
ล็อกไว้แล้ว
ล็อกอีหยัง ล็อกที่นอนเนี่ย โอ้ย เขามาบอกไปโรงเกลือไปซื้อมาบักหลายเด้อ เอา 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 ลุย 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 จับไปเนี่ย รอ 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 รอ
นั่นก็คือคอนเสิร์ตหมอลำเสียงสะออนครับพี่น้อง สนใจ
กำลังม่วนซื่นเลยครับพี่น้องครับ จารย์อุเทน จารย์อุเทน จับไปนั่น จับไป มันต้องจับดิ
เฮ้ย มันนั่งสูงแท้
เออ มันจังบ่ต่ำมาสั่น เออ คันมันต่ำมันสิเป็นหนึ่งสองเอี่ยว
อันนี้เขานั่งสี่ห้าหก
เออ นั่งสี่ห้าหก เออ
ได้สอง
ได้ยังอ่ะลูก เอาได้แล้วเหรอ โอ้ ได้ซอง ได้ตังค์นี่หว่า ได้ตังค์นี่หว่า
หนึ่งครับ ที่อุตส่าห์นะครับผม ให้เกียรติกับทีมงาน
ไปจับนำเขา สองยายเนี่ย เออ นั่นล่ะ ไปจับแทนเขาเนี่ย มาเบิ่งร้านเจ้าของก่อนพี่น้อง เสียบไฟไว้ เสียบในไว้ ไปจะได้ติดหุงแจ้งเบิดไปซะนะ โอ้ ติดแล้ว ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ นี่ร้านค้าอาจารย์หลอยครับ ร้านค้าท้ายรถนะครับ เสียบน้ำร้อนไว้เรียบร้อยนะครับ มีกาแฟ มีโอวัลตินนะครับ มีมาม่า มีน้ำดื่มนะครับ นี่ครับ ร้านค้าน้อยๆ ครับ หลังรถ หลังรถ <laughs> เอา โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออนุญาตนะครับ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจให้ทีมงานเพชรลำเพลินนะครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ มื้อนี้ก็เป็นกิจกรรมจับของรางวัลนะครับ ประจำปีนะครับเนาะ ปีใหม่ทุกปีพี่น้องเฮาก็สิจัดอยู่หลังเวทีจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับเนาะ อ่ะ โอเค ขอบคุณครับ
สุดหล่อทุกท่านครับ